วันนี้มาถึงจุดยากอีกจุดหนึ่งก็คือ verb ในภาษากรีกมันจะแบ่งได้เป็นหลายกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มมันจะผันไม่เหมือนกัน วันนี้เราจะมาดู verb ใน A หนึ่ง กัน Έχω ฉันมี Μένω ฉันอาศัย Κάνω ฉันทำ Ξέρω ฉันรู้ Θέλω ฉันต้องการ Πηγαίνω ฉันไป Γράφω ฉันเขียน Διαβάζω ฉันอ่าน Βλέπω ฉันเห็น Παίζω ฉันเล่น Δουλεύω ฉันทำงาน Βάζω ฉันใส่ Πίνω ฉันดื่ม Περιμένω ฉันรอ Καταλαβαίνω ฉันเข้าใจ Ψάχνω ฉันหา Κοιτάζω ฉันมอง Φτιάχνω ฉันซ่อม การผันหรือการ conjugate กริยาของกลุ่มนี้ทำได้แบบนี้เลย ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่ากริยาของภาษากรีกจะเปลี่ยนไปตามประธานของกริยานั้น โดยประธานจะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือเอกพจน์กับพหูพจน์ เอกพจน์ก็คือ εγώ ฉัน εσύ คุณ αυτός αυτή αυτό เขา เธอ มัน ส่วนพหูพจน์คือ εμείς เราสองคน εσείς พวกคุณ αυτοί αυτές αυτά พวกเขาเหล่านั้น คำกริยาก็จะเปลี่ยนคำลงท้ายไปตามประธาน โดยกริยาใน A หนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็น o es i ume ete un หรือ une ตามประธาน เช่น I have หรือว่าฉันมี ถ้าเกิดว่าบอกว่าฉันมีก็จะพูดว่า έχω ถ้าบอกว่าคุณมีก็จะพูดว่า έχεις ถ้าจะพูดว่าเขาหรือเธอมีจะพูดว่า έχει ถ้าพูดว่าเรามีจะเป็น έχουμε ถ้าพูดว่าพวกคุณมีจะเป็น έχετε ถ้าพูดว่าพวกเขาเหล่านั้นมีจะพูดว่า έχουν หรือ έχουνε ตัวอย่างต่อไปคือ I live หรือว่าฉันอาศัย ฉันอาศัย μένω คุณอาศัย μένεις เขาหรือเธออาศัย μένει เราอาศัย μένουμε พวกคุณอาศัย μένετε พวกเขาเหล่านั้นอาศัย μένουν ตัวอย่างต่อไป I do หรือฉันทำ ฉันทำ κάνω คุณทำ κάνεις เขาหรือเธอทำ κάνει พวกเราทำ κάνουμε พวกคุณทำ κάνετε พวกเขาเหล่านั้นทำ κάνουν หรือ κάνουνε เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเราจะมาทำแบบทดสอบกันนะ ข้อหนึ่ง ฉันไปมหาลัย Πηγαίνω στο πανεπιστήμιο ฉันมาจากอังกฤษ Είμαι από την Αγγλία ที่เว้นไว้ เพราะว่าต้องดูก่อนว่าอังกฤษเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเป็น neutral อันนี้มันลงท้ายด้วย a มันก็เลยเป็นผู้หญิงก็เลยใช้ την พวกคุณเล่น พวกคุณหลายคนก็คือ εσείς เล่น มันต้องผันก็คือ παίζω παίζεις παίζει παίζουμε παίζετε แล้วก็ παίζουν ทีนี้เราก็มาดูว่าประธานเป็น εσείς กริยาก็ต้องลงท้ายด้วย ετε เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกเป็น εσείς παίζετε แปลว่าพวกคุณเล่น ต่อไป they ที่เป็น masculine ก็คือพวกเขาที่เป็นผู้ชาย เราก็จะใช้คำว่า αυτοί ส่วน work ที่แปลว่าทำงาน เราก็ต้องมาผันก็คือ δουλεύω δουλεύεις δουλεύει δουλεύουμε δουλεύετε δουλεύουν เราจะเลือกใช้กริยาคำไหนเราก็ต้องไปดูประธาน ซึ่งมันเป็นผู้ชายแล้วก็เป็น plural เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้คำว่า δουλεύουν ที่มหาลัยของ Cyprus คือ στο Πανεπιστήμιο Κύπρου ต่อไปเธอมีเรียนภาษากรีก แต่ในภาษากรีกเราจะใช้คำว่าเธอมีเรียนอะใช้คำว่า κάνω ซึ่งแปลว่าฉันทำ เราก็เลยจะผันคำว่า κάνω กัน κάνω κάνεις κάνει κάνουμε κάνετε κάνουν ซึ่งเขาเป็นผู้หญิงเป็นคนเดียวก็เลยใช้ κάνει lesson ก็คือ μαθήματα of Greek ก็คือ ελληνικών ข้อต่อไป รหัสไปรษณีย์คือ หกศูนย์สี่สอง คำว่ารหัสไปรษณีย์ภาษากรีกคือ ο ταχυδρομικός κώδικας is คือ είναι หกสิบ คือ εξήντα สี่สิบสอง คือ σαράντα δύο.